สวัสดีครับ วันนี้เรา PP Solution อำนาจเจริญนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้า ที พี Link ครับผม Archer C หกสิบสี่ นะครับผม เป็น Dual Band Full Gigabit นะครับผม เป็น Wi-Fi Router นะครับ โดยที่ตัวนี้ครับ จะวิ่งอยู่ สองระบบคือ สองจุดสี่ GHz และ ห้า GHz นะครับผม ตัวที่ ห้า GHz นะครับ วิ่งอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิตเลยทีเดียว ส่วน สองจุดสี่ นะครับ จะวิ่งอยู่ที่ สี่ร้อย เมกะบิตนะครับผม ครับผม โดยที่ตัวนี้ครับติดตั้งง่ายมากผมแค่ว่าเสียบปลั๊กแล้วก็ ต่อกับเราเตอร์หรือว่าต่อกับอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผม โดยที่ เจ้าตัวนี้นะครับผม จะมีแอปด้วยนะครับผมก็คือ ที พี-Link Center App นะครับผมสามารถ ดูผ่านแอปได้เลยนะครับผม หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดนะครับผม หรือว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับผม ส่วนทางเราครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่นะครับผมไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย